สวัสดีค่ะ FC นุ๊กปายทุกท่านนะคะ อันนี้นะคะเป็นภาพที่น้องปายกับ น้องนุกช่วยกันทำกับข้าวนะคะ หลังจากที่ไป ซื้อของนะคะที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะคะ อันนี้ น้องปายนะคะ น้องปายทำกับข้าว นะคะ เดี๋ยวก็จะมีภาพของ น้องนุกด้วยนะคะ ช่วยทำกับข้าว อันนี้น้องนุกนะคะก็จะช่วยปรุง นะคะ ช่วยปรุงอาหารช่วยทำอาหาร ทานกันนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เด็กๆช่วยกัน ลงไม้ลงมือทำก็ รออยู่นะคะ แต่ว่ามัน ไม่ค่อยมีคลิปออกมานะคะ อันนี้ก็หลังจากทำเสร็จแล้วนะคะ เต็มไปหมดเลย น่าทานมากๆเลยนะคะ เด็กๆทำกับข้าวเก่งนะคะ ทุกคน น่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ อันนี้อยู่ในห้องนะไม่ค่อยหนาว อันนี้ก็จะเป็นภาพนะคะ น้องนะคะ มาหอมแก้มพี่ปายนะคะ น้องนะคะ เด็กๆมาหอมแก้มพี่ปายแล้วดูหน้าสังเกตหน้าคุณดลนะคะ ทุกคนสังเกตหน้าคุณดลนะคะ น่าจะแบบว่า อิจฉาน้องนะคะ ประมาณว่าอิจฉาน้องที่ได้หอมแก้มน้อง ปายปายโอริโอนะคะ ดูปากเห็นไหม ปากของนุกธนดลนะคะ น่าจะอิจฉาน้องที่น้องได้หอมแก้ม ปายปายโอริโอนะคะ ลุ้นมากธนดลลุ้นมากลุ้นน้องหอมแก้มปายปายโอริโอนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็จะแบบทำไมเราไม่ได้หอมมั่งอะไรประมาณนี้ ดูปากสังเกตปากกับ สีหน้านะคะ ที่เห็นน้องเขาหอมแก้มปายปายโอริโอนะคะ สงสัยคุณดลจะอิจฉาน้องนะคะ หรือไม่ก็คุณดลก็จะประมาณว่าทำไมเราไม่ได้หอมแก้มบ้างนะคะ ซึ่งคลิปนี้คือน่ารักมากๆนะทุกคน นะ ไปตามหาคลิปนี้ได้เลย คือแบบ น่ารักมากๆอ่ะแสดงออกชัดเจนอ่ะ แบบเหมือนอิจฉาน้องตัวเล็กที่ได้หอมแก้มพี่ปายปายโอริโออย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวช็อตนี้ สำหรับช็อตนี้พี่ปายก็อุ้มน้องนะ อุ้มเด็กนะคะ คุณดลก็พยายามจะเอามือเด็กนะคะ ให้กอดพี่ปายปายโอริโอนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ โมเมนต์ครอบครัวนะคะทุกคน โมเมนต์พ่อแม่ลูก โมเมนต์ครอบครัวนะคะ นี่นะคะ เด็กๆซบเลยนะคะ ซบพี่ปายเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ โมเมนต์ครอบครัวนะคะ สังเกตเลยว่าเด็กอ่ะจะชอบพี่ปายนะ เด็กอ่ะจะชอบปายปายโอริโอ แล้วก็คือนุกธนดลเนี่ยเขาก็ชอบที่จะแบบ รักเด็ก นะคะ นุกปายจะรักเด็กและชอบอุ้มเด็ก ก็จะเป็นแบบโมเมนต์ครอบครัวนะ นะคะเนี่ยแหละพี่ FC ทำไมถึงรักนุกปายมากนะเพราะว่านุกปายอ่ะเขาจะแบบ อ่อนโยนไง เขาจะอ่อนโยนนะ กับเด็กๆกับพี่ FC อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยน่ารักมากๆเลยทุกคน นะแม่เพชรก็เอา ภาพ ฟินๆนะมาให้ท่านผู้ชม ได้ดูกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็รับชมโฆษณาให้แม่ด้วยนะ ตัวนี้ปะทะกันเส้นได้ปะทะอลิสนะคะ เนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้ประมาณว่าเอาเลยค่ะอีด้ามึงจัดการไอ้พวกจริตพวกนั้นมันโดนนะเส้นได้ปะทะอลิสนะแล้วทีนี้เส้นได้ก็ตอบไปว่า กูเห็นจริตมึงมาก่อนเพื่อนเลย ก็เหมือนกับว่า พวกแต่นุกธนดลเนี่ยจริตของอลิสเนี่ยมาก่อนเพื่อนเลยนะคะ พอ เส้นได้ตอบไปอย่างนี้นะคะพูดไปแบบนี้นะอลิสหัวเราะเลยนะคะ อลิสหัวเราะเลยนะคะเพราะว่าจริตของอลิสนี่มาก่อนเพื่อนเลยนะคะ